รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Voice TV ร่วมกับ Jenny Food เสนอ อโรคา Life
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ อโรคา life ทางช่อง Voice TV นะคะ อยู่กับลิซ่า ลิซาเบธแซดเลอร์ ลีนานุชัยค่ะ รายการนี้เป็นรายการวาไรตี้ที่เอาใจคนรักสุขภาพ เพราะเราอยากให้คุณสุขภาพดีนะคะ ช่วงแรกของรายการค่ะ เคล็ดลับเพื่อสุขภาพ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินข่าวใช่ไหมคะว่าผู้สูงอายุที่มีอายุยืนนะคะ เพราะว่าเขาชอบทานน้ำพริกนะคะกับผักลวกผักต้มเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราก็เลยมีเป็นโภชนาการนะคะ ที่มีประโยชน์มากๆของน้ำพริกกะปิค่ะว่ามีประโยชน์อย่างไรรวมทั้งแถมไปด้วยเลยค่ะคุณผู้ชมวิธีในการทำน้ำพริกกะปิแบบง่ายๆนะคะเผื่อว่าจะทำทานกันเที่ยงนี้เลยค่ะและช่วงที่2ของรายการนะคะผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะเป็นผู้ที่มีปัญหาหลังจากที่มีการผ่าตัดค่ะแล้วก็มีผลข้างเคียงนะคะทำให้ใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากทีเดียวค่ะเรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรหลังผ่าตัดนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันและช่วงท้ายของรายการเชื่อว่าคุณผู้ชมเองนะคะก็อาจจะมีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะด้วยสาเหตุต่างๆอาจจะเป็นพันธุกรรมหรือว่าการแพ้สารเคมีต่างๆจริงๆแล้วมีวิธีในการแก้นะคะมีทางรักษาซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ใช้การฉีดพลาสมาค่ะคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีการนี้รับรองว่าเห็นผลแน่นอนเดี๋ยวช่วงสุดท้ายของรายการมาติดตามกันค่ะ
ช่วงเคล็ดลับสุขภาพ
ถึงเวลาของช่วงเคล็ดลับสุขภาพแล้วนะคะเกริ่นไปสักขนาดนั้นคุณผู้ชมเตรียมหุงข้าวรอไว้เลยนะคะเพราะว่านอกจากเราจะมีการพูดถึงประโยชน์นะคะของน้ำพริกกะปิแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีในการทำมาฝากกันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
น้ำพริกกะปิเป็นเมนูอาหารที่มองโดยรวมแล้วต้องเตรียมส่วนประกอบในการทำเยอะนะคะ เพราะนอกจากตัวน้ำพริกเองแล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็นปลาทูทอด มีผัก ซึ่งผักสำหรับกินคู่กับน้ำพริกกะปิก็มีหลากหลายมาก ตั้งแต่ผักสด ผักลวก ผักต้ม ผักชุบไข่ทอด ส่วนประกอบหลักๆของน้ำพริกกะปิอย่างแรกแน่นอนต้องมีกะปิค่ะ มีโอเมก้า 3 เป็นหลักเพราะว่าเคยเป็นแหล่งโอเมก้า 3 ยิ่งกว่าปลาน้ำเค็มชนิดไหนๆและน้ำมันจากเคยก็เป็นส่วนที่ดูดซึมได้ง่ายค่ะ กรดอะมิโนมีมากทั้งในกะปิและน้ำปลา แต่ในกะปิมีมากกว่าไข่ไก่1ฟองนะคะ ข้อดีก็คือส่วนใหญ่เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย แร่ธาตุที่ขาดไม่ได้เลยอย่างแคลเซียมก็เป็นตัวหลักค่ะ เพราะกะปิประกอบด้วยสัตว์ทะเลขนาดจิ๋วหรือขนาดเล็กที่กินได้ทั้งตัว จึงเท่ากับได้แคลเซียมและแร่ธาตุทะเลอย่างไอโอดีนแบบเต็มๆเลยค่ะ พริกขี้หนู พริกขี้หนูมีรสเผ็ดเพราะว่าในตัวเขามีน้ำมันระเหยที่มีฤทธิ์เป็นด่างอย่างหนึ่งก็คือแคปไซซินค่ะซึ่งจะสะสมตัวมากอยู่ที่บริเวณเมล็ดและรกของพริกค่ะ คุณสมบัติที่ดีของแคปไซซินคือสามารถละลายได้ดีในไขมัน ไม่ว่าจะเป็นพริกสีเหลืองสีส้มหรือสีแดงก็คือสารตั้งต้นของวิตามิน A ที่บำรุงสายตาค่ะ ในพริกมีวิตามินซีปริมาณสูงมากกว่าปริมาณวิตามินซีในผลส้มซึ่งวิตามินซีจะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบของกระดูกอ่อนรวมถึงเป็นส่วนประกอบของผิวหนังกล้ามเนื้อและปอดรวมถึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งคอลลาเจนเป็นโปรตีนที่สามารถหยุดการแพร่กระจายของเซลล์เนื้อร้ายได้ค่ะ ช่วยลดปริมาณสารคอเลสเตอรอลเป็นผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ กระเทียมเป็นทั้งเครื่องเทศและสมุนไพรอาหารไทยส่วนมากจะมีกระเทียมเป็นส่วนประกอบสำคัญค่ะกระเทียมมีสารอาหารที่มีประโยชน์หลายอย่างได้แก่โพแทสเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็กวิตามินซีวิตามินบีแคลเซียมแมงกานีสรวมถึงซิลิเนียมและแอนตี้ออกซิแดนต์หรือสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ กระเทียมจะช่วยปรับสมดุลของร่างกายช่วยขับลมเสริมภูมิต้านทานของร่างกายสามารถฆ่าเชื้อโรคต่างๆเช่นเชื้อราแบคทีเรียรักษาโรคบิดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับเสมหะแก้หวัดรวมไปถึงช่วยลดความดันโลหิตลดความเสี่ยงโรคหัวใจช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนอกจากนี้ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลไขมันและน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ มะนาวเป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงค่ะและมีกรดที่ดีต่อร่างกายเป็นส่วนประกอบภายในน้ำมะนาวนั้นมีกรดซิตริกกรดมาลิกและกรดแอสคอร์บิกซึ่งกรดซิตริกนั้นช่วยในการขจัดแคลเซียมที่สะสมอยู่ในหลอดเลือดแดงตับอ่อนและช่วยในการสลายนิ่วในไตได้และยังช่วยในการขจัดล้างสารพิษโดยการกระตุ้นด้วยเอนไซม์ธรรมชาติช่วยบำรุงให้ผิวพรรณดีขึ้นค่ะ มะนาวนั้นอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ซึ่งสารฟลาโวนอยด์นั้นไม่เพียงแต่ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพของวิตามินซีแต่ยังช่วยในการควบคุมระบบความดันโลหิตช่วยลดการอักเสบได้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้ในมะนาวยังมีสารลิโมนอยด์และ modified citrus pectin ซึ่งปรากฏในการศึกษาครั้งล่าสุดว่าช่วยในการหยุดยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งชะลอการเจริญเติบโตและทำให้เซลล์มะเร็งนั้นตายในที่สุดซึ่งถือว่าช่วยในการรักษามะเร็งได้ส่วนหนึ่งค่ะ มะเขือพวงทางด้านคุณค่าทางโภชนาการมะเขือพวงมีสารอาหารหลายชนิดค่ะเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็กและมีเส้นใยอาหารสูงช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของลำไส้เพื่อตอบสนองต่อสารพิษที่เข้ามายังระบบทางเดินอาหารมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันความเสื่อมและแก่ก่อนวัยมีฤทธิ์ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในโรคเบาหวานอีกทั้งยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดค่ะ ส่วนวิธีการทำน้ำพริกกะปิไม่ยากเลยนะคะ เพียงนำกะปิมาโขลกกับพริกขี้หนู กระเทียมให้ละเอียดตามชอบ จากนั้นตำมะเขือพวงพอแตก และปรุงรสด้วยน้ำปลา บีบมะนาวตามความชอบค่ะ ส่วนเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูค่ะ เป็นอาหารบำรุงสมองเพราะมีโอเมก้า 3 จำนวนมาก นอกจากนี้ปลาทูเปี่ยมไปด้วยวิตามินดี ที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัสเข้าลำไส้ เพื่อนำไปสร้างเสริมและซ่อมแซมกระดูกและฟัน ทั้งยังช่วยรักษาระบบประสาทและการทำงานของหัวใจ ให้อยู่ในสภาพที่ดีสม่ำเสมอ ปลาทูช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ความจริงโรคอัลไซเมอร์มีสาเหตุหลายอย่างนะคะ เช่นกรรมพันธุ์และความชราภาพ แต่วิธีการหนึ่งที่จะช่วยชะลออาการของโรคนี้ก็คือการกินอาหารจำพวกปลาค่ะ ปลาทูจะช่วยได้ดี เพราะว่าโอเมก้า 3 ในปลาทูช่วยป้องกันไม่ให้เกิดก้อนไขมันหรือเพล็กซ์ในสมองค่ะ
ได้ฟังถึงคุณค่าทางโภชนาการของน้ำพริกกะปิแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็มีวิธีในการทำแบบง่ายๆมาฝากกันแล้ว อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆค่ะ มื้อหน้าถ้าคิดไม่ออกว่าจะทานอะไร ลองทานน้ำพริกกะปิดูนะคะ และมีเครื่องเคียงอย่างปลาทูด้วยเนี่ย โอ้โห อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ จะมีเคล็ดลับอะไรหรือว่าเมนูของอร่อยแบบได้สุขภาพมาฝากกันหรือเปล่าต้องติดตามนะคะ ช่วงหน้านะคะเป็นช่วงของการแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพค่ะ เป็นเรื่องราวของผู้ป่วยคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องรับการผ่าตัด แล้วก็มีการพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลเพียงแค่ 10 กว่าวันค่ะพอกลับมาที่บ้านก็เกิดอาการไม่มีเรี่ยวแรงนะคะ อาการนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าป่วยด้วยโรคอะไร มีวิธีรักษาอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
อโรคา life อโรคา life ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ อโรคา life ค่ะ รายการที่เราอยากให้คุณมีสุขภาพดีนะคะ ช่วงนี้ค่ะผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพชื่อว่าคุณสมชายค่ะ ได้รับการผ่าตัดลูกอัณฑะนะคะ แล้วก็พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ 10 กว่าวัน จากนั้นกลับบ้านไปก็มีอาการเหมือนกับคนไม่มีเรี่ยวแรงค่ะ ขนาดเคี้ยวข้าวยังเหนื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม อาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และคุณสมชายมีวิธีในการดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ
ช่วงเรื่องจริงเปิดใจ
ผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์ของเราในวันนี้เป็นชายผู้หนึ่งที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิตค่ะ เมื่อร่างกายป่วยจากโรค อาการแทรกซ้อนหรืออาการข้างเคียงต่างๆ จึงเข้ามาในร่างกายแบบถาโถม จนส่งผลอย่างหนักกับการดำเนินชีวิตค่ะ เรื่องราวของเขาคนนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนายสมชายเจริญสุขครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อแดงครับ
พี่แดงนะคะ
ฮะ
พี่แดงอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อายุ 52 ปีครับ
52พี่แดงทำอาชีพอะไรคะตอนนี้
ผมเปิดอู่ซ่อมรถ
พี่แดงตอนนี้ไม่สบายใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเคยไม่สบายเคยหนักเลยก่อนหน้านี้
ครับ เคยหนักเลยครับคือเคยเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
เข้าโรงพยาบาลตอนนั้นผ่าตัดนะครับ เกี่ยวกับลูกอัณฑะครับ
ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลประมาณ10 กว่าวันนะครับ พอออกจากโรงพยาบาลมันก็ไม่มีแรง
อาการแรกเลยที่หลังจาก
อาการแรกคือแบบไม่มีแรง
ค่ะ
เดินก็เหนื่อย
อืม
ขนาดเคี้ยวข้าวยังเหนื่อยเลยอ่ะ
อื
<laughs> เคี้ยวข้าวยังเหนื่อยเลยอ่ะ
ม เหนื่อยขนาดไหนอะคนรอบข้างเขามองว่าไงอะ
เหนื่อยแบบ เฮ้ย มันเคี้ยวยังเหนื่อยอ่ะผมก็ยังงงเลยว่าผมเป็นอะไรแน่
อืม ไปปรึกษาคุณหมอไหมคะตอนนั้น
ก็ไปปรึกษาหมอก็บอกเฮ้ยปกตินะคุณ
ไม่ว่ายังไงเลยแต่เรารู้
ปกติหมอก็จะให้ยามาผม บอกพอแล้วครับหมอยามเยอะแล้ว
หลังจากการผ่าตัดอาการข้างเคียงอย่างแรกที่พี่แดงสัมผัสได้นั่นก็คือร่างกายมีความอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัดค่ะไม่ว่าพี่แดงจะทำกิจกรรมอะไรก็เหนื่อยไปหมดนั่นทำให้ความกังวลต่างๆเริ่มตามมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปและอายุก็เพิ่มขึ้นร่างกายที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตจึงเริ่มแสดงอาการอีกครั้งอาการในครั้งนี้คืออะไรและรุนแรงขนาดไหนไปติดตามจากพี่แดงพร้อมๆกันเลยค่ะ
แต่เห็นบอกว่าหลังจากนั้นมามีอาการอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือความดันเหรอคะ
ใช่
หรือว่าเป็นมานานแล้วก่อนหน้านี้
ความดัน รู้สึกมันเป็นมานานแล้วอ่ะมันก็กินของมันอะไรเนี้ยความดัน มันเพิ่มขึ้นอ่ะมันความดันเกือบ300ครับ
อืม ค่ะ พุ่งขึ้นมาเกือบ 300
เกือบ 300อ่ะ
จากระดับคนปกตินี่อยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะคะ
130ประมาณ130อะครับคิดว่าประมาณ130อะ
130 ขึ้นมา300เลย
ครับขึ้นเกือบ 300
วันนั้นที่ความดันขึ้นเลยพี่แดงทำยังไงอะคะไปหาคุณหมอเลยไหม
ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะมันขับรถยังไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
บ้านมันหมุนติ้วเลยอ่ะ
นอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
นอนยังนอนไม่ได้อ่ะนอนก็นอนไม่ได้อ่ะ
เพดานหมุน หลับตาแล้วมันยังหมุนอยู่ไหม
มันหมุนอยู่ครับความดันสูงมากเลยอ่ะ
อืม ความดันสูงมากก็เลยไปหาคุณหมอ
ไปหาคุณหมอ
คุณหมอให้นอนเลยใช่ไหมคะ
ก็อยู่โรงพยาบาลประมาณ15 วันครับ
โอ้15 วันนานนะ
15 วันนะ
ทำไมเขาถึงให้อยู่นานขนาดนั้นนะคะแค่ความดันขึ้น
ไม่รู้ดูอาการนะฮะคุณหมอให้ดูอาการนะ
อืม แล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลวันตอนนั้น ดีขึ้นไหมคะ
ก็ความดันน่ะ ค่อยยังชั่ว
อืม
แต่ว่าแรงไม่มีไง
อื
แรงไม่มี
ม เหมือนตอนครั้งโน้นที่ผ่าตัดเลยไหม
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ที่ออกจากห้อง
มันแรงไม่มีอ่ะเดินเหินไม่ค่อยคล่องแบบเหนื่อย
อาการที่เกิดขึ้นเหมือนซ้ำรอยค่ะ อาการไม่มีแรงอ่อนเพลียกลับมาอีกครั้ง ในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหากร่างกายไม่พร้อมทำงาน ความเป็นห่วงอย่างแรกก็คือความเป็นอยู่ของทุกๆคน และพี่แดงเองจะไม่ยอมให้ความลำบากเกิดขึ้นกับครอบครัวค่ะ เขาเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองใหม่ หันมารับประทานแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์อย่างพืชผักผลไม้ และออกกำลังกายควบคู่กันไปร่างกายพี่แดงกลับมาฟื้นฟูและทำทุกอย่างได้อย่างคล่องแคล่ว แถมดูเหมือนว่าอาการอื่นๆที่เคยสร้างความรำคาญให้กับร่างกายก็ดีขึ้นตามมาเป็นลำดับค่ะ
รู้สึกดีอ่ะ
อืม
เดินเหินคล่องมากเลยอ่ะ
ค่ะแล้วเรื่องปวดตัวปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ปวดเมื่อยคือปวดเมื่อยเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นอยู่นานแล้วเป็นอยู่หลายปีมากเลยปวดตามเอวตามอะไรเงี้ย
เนื่องจาก
มันปวดมากสมัยก่อนเรา
การทำงานเราเหรอ
เคยทำงานหนักอะครับ พวกทำงานก่อสร้างอะไรเงี้ยอยู่หน้าโม่อะไรเงี้ยอยู่ทั้งวันอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันรู้สึกมันปวดมากเลยป
อืม
วดทนไม่ไหว เราเขาก็แนะนำให้ไปนวดก็เหมือนเดิมอ่ะ
แล้วได้ไปนวดไปอะไรไหม ค่ะ ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้น
ค่ะแสดงว่าอาการปวดนี่เป็นมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นจนถึง
โอ้ยเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับ
อืม
ตอนนี้เดินเหินได้อะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้มันไม่ปวดเลยอ่ะตามร่างกายผมอ่ะ
อาการ ค่ะ หรือมีปวดเมื่อยมั่งหรือไม่มีเลย
ไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีเลยครับ
สบายมากเลย
นะสบายมาก
ตอนเห็นที่บอกว่าอาการหมดแรงอะค่ะอาการเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยยังเกิดขึ้นอยู่บ้างไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
พี่แดงเห็นความสำคัญของสุขภาพมากยิ่งขึ้นในตอนนี้ค่ะ การดูแลร่างกายอย่างต่อเนื่องทำให้ความอ่อนเพลียที่เกิดขึ้นหายไป และกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่สดใสไร้ความกังวลอีกครั้ง พี่แดงสามารถทำกิจกรรมทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานหลัก งานอดิเรก หรือการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆที่ต้องการ ทุกอย่างทำได้โดยไม่ต้องกังวลกับอาการเหนื่อย เพลีย หรืออาการอื่นๆด้านสุขภาพอีกต่อไปค่ะ
คือแบบว่าผมมาขี่จักรยานที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
อืม
มัน23 โล 23.75 โลอ่ะ
ไปปั่นจักรยานบ่อยไหมคะ
พักมาทุกวันนะครับแต่
แต่ก่อนนี่ปั่นไปพักไปอะคะ
เมื่อก่อนปั่นไปพักไปอ่ะ23 โลก็พัก3 รอบอ่ะ สามเที่ยวครับ
ค่ะแสดงว่าตอนนี้ทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
สมบูรณ์นะฮะ
ดีใจไหมคะเหมือนจะแข็งแรงกว่าสมัยก่อนด้วยหรือเปล่า
ดีใจแข็งแรงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ
แน่นอนค่ะว่าเมื่อสุขภาพดีขึ้น ทุกๆอย่างในชีวิตก็จะดีขึ้นตามมา พี่แดงบอกกับเราว่าทุกอาการหายได้ขึ้นอยู่กับเราค่ะ เราต้องเชื่อมั่น มุ่งมั่น ตั้งใจ และเชื่อว่าทุกอย่างเราทำได้ ขอให้คุณผู้ชมทุกๆท่านมีกำลังใจที่ดี ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี จะได้มีรอยยิ้มและความสุขเหมือนดังเช่นพี่แดงนะคะ ทางรายการขอขอบคุณพี่แดงมากๆ ที่มาร่วมพูดคุยเพื่อเป็นวิทยาทานในครั้งนี้ขอให้โรคภัยใดๆไม่สามารถเข้ามากล้ำกลายพี่แดงได้อีก มีรอยยิ้มและความสุขปรากฏขึ้นกับพี่แดงและครอบครัวตลอดไปนะคะ
เราควรหันมาใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้นอย่าละเลยเลยนะคะ เพราะว่าปัญหาเล็กๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ ทางรายการของเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณสมชายรวมทั้งคุณผู้ชมคนอื่นๆที่อาจจะกำลังมีปัญหาสุขภาพนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นในเร็ววันค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องของปัญหาสุขภาพค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะ เป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ แต่เราจะมีวิธีในการป้องกันหรือว่ารักษาได้อย่างไร หายขาดหรือไม่นะคะ ช่วงหน้าพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ความงาม ผมร่วง และเวชศาสตร์ชะลอวัยสักครู่เดียวค่ะ
อโรคา life อโรคา life ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด อินโดมีมีโกเร็ง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ อโรคา life ทางช่อง Voice TV นะคะ วันนี้เอาใจคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบาง เรามีทางเลือกใหม่ในการรักษาอาการเหล่านี้ได้ค่ะ พูดคุยกับดร.แพทย์หญิงพลินี รัตนศิริวิไลค่ะ แพทย์ผิวหนังความงาม ผู้เชี่ยวชาญด้านผมร่วงเวชศาสตร์ชะลอวัยที่โรงพยาบาลพญาไท 1ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องของผมร่วงผมบางเชื่อว่าหลายคนก็เจอกับปัญหานี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
พูดถึงผมร่วงก่อนดีกว่านะคะ ผมร่วงจริงๆแล้วมันมีอาการอย่างไรถึงจะเรียกได้ว่าเนี่ยผมร่วงแล้วคะ
จริงๆต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าผมร่วงจริงๆเนี่ยเป็นช่วงหนึ่งของวงจรเส้นผม
ค่ะ
ทุกครั้งที่ผมร่วงเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีผมใหม่งอกขึ้นมานะคะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะคะ ผมเราเนี่ยสามารถร่วงได้มากถึง100เส้นเลยแต่มันก็จะมีปัจจัยบางอย่างค่ะ
ค่ะ
ที่มากระตุ้นเรื่องผมให้เกิดภาวะร่วงมากขึ้นกว่าปกติ หรือผมบางเร็วกว่าปกตินะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น เรื่องของพันธุกรรม นอกจากปัจจัยเรื่องพันธุกรรมแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยอื่นๆเยอะแยะเลยค่ะ อย่างตัวอย่างเช่นของผู้หญิงเราอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องฮอร์โมนเป็นตัวหลักเลย
ค่ะ
เช่นมีซิสในรังไข่ คนไข้เนี่ยอาจจะมีอาการคือ มีขนดกตามตัว มีสิวเยอะ แล้วก็มีผมบางร่วมด้วย อันนี้ก็เป็นลักษณะของผู้หญิงที่มีฮอร์โมนไม่สมดุล
อืม
คือมีฮอร์โมนเพศชายเด่น เรื่องอาหารก็สำคัญนะคะ บางคนเนี่ยลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ทำให้ร่างกายเนี่ยสูญเสียสารอาหารบางอย่าง เช่นธาตุเหล็กสังกะสี หรือว่าทานอาหารไม่เพียงพอ ก็ทำให้เกิดภาวะผมร่วงผมบางได้เช่นกัน
โอ้โหนะคะคุณผู้ชมลองถามตัวเองนะว่าเราเข้าข่ายสาเหตุไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้มีคำตอบมีทางเลือกในการรักษาแน่นอนนะคะแต่ถามคุณหมอก่อนว่าผมเราร่วงแค่ไหนคะถึงจะโอ้ดูได้แล้วว่านี่แหละเราเริ่มมีปัญหาเรื่องของผมร่วงไม่ธรรมดาแล้วไม่ใช่แบบตามธรรมชาติตามปกติแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ง่ายๆเลยสังเกตตัวเอง ถ้าเกิดว่าเดิมเนี่ยไม่ร่วงเยอะขนาดนี้แล้วร่วงเยอะขึ้นเป็นสัญญาณนะคะหรือภาวะที่ร่วงนั้นเราสังเกตเลยว่ามีผมบางเป็นจุดๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นโรคผมร่วงเฉพาะจุด หรือมีภาวะผมร่วงร่วมกับอาการอื่น เช่นคันหนังศีรษะ เจ็บหนังศีรษะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดี
ค่ะ
ควรจะรีบมาพบแพทย์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผมร่วงตามธรรมชาติตามพันธุกรรมเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ลักษณะที่สังเกตง่ายๆของผู้หญิงนะคะ ก็คือ บริเวณรอยแสกผมเนี่ยจะกว้างขึ้น จะเห็นหนังศีรษะชัดขึ้น
ค่ะหรือโคนผมไรผมนี้ไหมคะจะเริ่มลึกขึ้น่
ลึกขึ้นใช ค่ะ โดยเฉพาะขมับทั้งสองข้างของผู้หญิง
โง่เฮงจะเริ่มดีขึ้น <laughs> หน้าผากกว้างขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ผู้หญิงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ แต่ในผู้ชายเนี่ยก็คือจะมีลักษณะคือหน้าผากกว้างขึ้น
ค่ะ
เป็นรูปตัว M แล้วก็บริเวณด้านบนหนังศีรษะเนี่ยผมจะบางลง บางคนจะเริ่มส่องกระจกแล้วรู้สึกว่ามีอะไรเงาสะท้อนขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของผมร่วงในผู้ชาย ถ้าเกิดว่า พอเริ่มเป็นตัว M แล้วเนี่ยยังไม่เริ่มรักษา
ค่ะ
ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งมันจะเริ่มเป็นตัว U คือด้านบนเนี่ยจะบางลงเรื่อยๆ กลายเป็นว่าลานด้านบนนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของผมร่วงตามพันธุกรรมค่ะ
ค่ะ นะคะผู้ชายผู้หญิงมีโอกาสร่วงหรือบางมากน้อยกว่ากันไหมคะคุณหมอหรือพอๆกันคะ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงแทบจะเท่าๆกันเลย ผู้ชายก็จะมาด้วยเรื่องผมร่วงตามพันธุกรรม ส่วนผู้หญิงเราเนี่ยมันมีปัจจัยอีกเยอะอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง ทั้งกินยาบางตัวนะคะ
ค่ะ
เช่นยารักษาสิว ยาละลายลิ่มเลือด ยาลดความดันบางตัว ก็ทำให้เกิดภาวะผมร่วงผมบางได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะโอ้โหมีหลากหลายสาเหตุมากนะคะมาว่าด้วยเรื่องของการรักษาบ้างดีกว่าณปัจจุบันตอนนี้ค่ะ วิธีการรักษาโดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้วิธีอะไรคะในการดูแลคนที่มีปัญหาผมร่วง
อันแรกก็คือต้องวินิจฉัยก่อนว่า
ค่ะ
สาเหตุของผมร่วงคืออะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผมร่วงตามพันธุกรรมโอเค รักษาเราไปแก้พันธุกรรมไม่ได้ แต่ว่าเราก็ไปกระตุ้นรากผม
ค่ะ
หรือว่าใช้ยาที่ไปชะลอตรงนี้ มันจะได้ตั้งแต่ยาทา ยากินนะคะ ไปจนกระทั่งการผ่าตัดปลูกผมเลย
ถ้าเกิดว่าร่วงด้วยวิธีด้วยเหตุผลอื่นล่ะคุณหมอ
ค่ะ
อย่างฮอร์โมน
ค่ะ
ทำยังไงคะคุณหมอ
ก็จะเป็นการดูแลร่วมกันของหมอกับคุณหมอที่ดูแลเรื่องต่อมไร้ท่อนะคะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยถ้าสงสัยว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับรังไข่มีซิสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคุณหมอสูตินรีแพทย์เข้ามาช่วยดู อาจจะต้องมีการอัลตราซาวด์เพิ่ม
ค่ะ
อาจจะใช้ฮอร์โมนทดแทน หรือว่าฮอร์โมนบางอย่างที่มาปรับสมดุลฮอร์โมนตรงนี้ก็ได้ผลดีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะก็คือปัจจุบันเนี่ยมีวิธีรักษาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะแต่ที่เราอยากจะคุยกันวันนี้ก็คือทางเลือกใหม่
ค่ะ ใช
นะคะใน่การดูแลรักษาผมร่วง
ค่ะ
นะคะมีวิธีอะไรคะปัจจุบันที่เขานิยมกัน
มันมีการรักษาด้วยการเอาพลาสมาของคนไข้เนี่ยมาฉีดเพื่อกระตุ้นรากผมนะคะซึ่งพลาสมาจริงๆก็คือน้ำเลือดของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวเสริมกับการรักษาวิธีอื่นๆ เพื่อช่วยหนึ่งเลยฟื้นฟูรากผมขึ้นมาใหม่
อืม อืม
ตรงนี้ช่วยได้ทั้งในคนไข้ที่เป็น ผมร่วงตามพันธุกรรม แล้วก็ผมร่วงจากสาเหตุอื่นด้วย
ค่ะ อืมคือทำได้ทุกคนหรือเปล่าคะที่เอาพลาสมาของตัวเองมาทำ
หมอจะไม่ใช้วิธีนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีการติดเชื้อหรือความ อักเสบที่หนังศีรษะอยู่นะคะ หรือมีโรคเลือด
ค่ะอย่างคุณหมอยกตัวอย่างได้ไหมอย่างเช่นคุณผู้ชายที่ว่าหน้าผากเป็น M ไปแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
จนจะเป็น U ไปแล้วนี่คือขั้นตอนยังไงคะ
เราจะแปะยาชาให้คนไข้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่รอยาชาให้ออกฤทธิ์เนี่ยก็คือเจาะเลือดคนไข้ไป แล้วก็เอามาสกัด เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่รากผม
อืมใช้เวลานานไหมคะคุณหมอ
ระหว่างที่ทำ โดยทั่วไปก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งก็คือส่วนใหญ่คนไข้ก็คือจะเรียกว่าเป็นพักครึ่งพักเบรกตอนเที่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เสร็จแล้วทำเสร็จคนไข้ก็กลับไปประชุม กลับไปทำงาน กลับไปรับลูก
ฮะ
ไปช้อปปิ้งต่อ
เหมือนเป็นนวดหน้ามาอย่างนั้นเลยนะคะ
คล้ายๆอย่างนั้น
ปลูกเหมือนเป็นการปลูกผมกระตุ้นรากผม
กระตุ้นรากผม ใช่
โอ้ยมันไม่มีรอยแดงไม่เป็นไรเหรอคะคุณหมอ
มันจะเป็นรอยแดงนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนมากนะคะผมที่ขึ้นก็จะมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะจากประสบการณ์ที่คุณหมอเคยดูแลคนไข้ที่มีปัญหาแบบนี้ค่ะใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟู
ค่ะ
ผมจากที่ผมร่วงผมบางนี้ด้วยวิธีนี้ค่ะที่ฉีดพลาสมาใช้เวลานานแค่ไหนคะคุณหมอโดยประมาณ
ค่ะ แล้วแต่คนเลยแล้วแต่คนอันที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นมานานแค่ไหนแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มเป็นเนี่ยจะเห็นผลการรักษาค่อนข้างเร็วนะคะโดยทั่วไปเนี่ยหมอจะให้ทำ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณเดือนละครั้งนะคะอย่างน้อย4ครั้งนะคะแล้วก็ค่อยๆเห็นผลที่ประมาณเดือนที่6
เห็นผลแน่นอนแต่ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะ
อืม
และการดูแลตัวเองล่ะคะคุณหมอหลังจากที่ทำเรื่องของการดูแลผมที่ร่วงและบางด้วยวิธีการฉีดพลาสมาแล้วจากนั้นกลับบ้านไปต้องดูแลไงคะสระผมได้ไหมหรือต้องทำอะไร
ค่ะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยในคืนนั้นก็สามารถสระผมได้เลยหรือจะสระผมในวันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็ได้ก็มักจะแนะนำคนไข้ว่าอย่าไปทำอะไรที่มีการดึงรั้งรากผมหรือไปอย่าไปโดนสารเคมีที่อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ทำลายรากผม
ค่ะก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของเส้นผมนี่นะคะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับคนเราได้เป็นอย่างดีถ้าไม่อยากผมร่วงผมบางหรือว่าหัวล้านนะคะก่อนวัยอันควรนี่นะคะก็ต้องดูแลตัวเองไหนๆคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะแนะนำคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมคะว่าเราควรจะมีวิธีในการดูแลอย่างไรทั้งกับคนที่ยังไม่เจอปัญหานี้นะคะและไม่อยากเจอและคนที่อาจจะกำลังเผชิญอยู่อะค่ะคุณหมอ
ค่ะหลีกเลี่ยงตัวที่เป็นสารที่ทำลายรากผมทั้งการสูบบุหรี่ดื่มเหล้าพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียด
ค่ะ
มลภาวะทั้งหลายเนี่ยทำร้ายผมอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงสารเคมีต่างๆการฟอกผมฟอกสีผม
ทำสีผมบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่การทำเปลี่ยนเส้นผมจากหยิกเป็นตรงตรงเป็นหยิกทำบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะสารเคมีกลุ่มนี้ก็จะมีผลที่ทำให้รากผมมันอ่อนแอได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
สำหรับกลุ่มที่คนไข้ที่มีภาวะเรื่องผมร่วงผมบางแล้วเนี่ยนะคะ ผมร่วงบางอย่างจำเป็นที่จะต้องมาพบแพทย์เพราะว่าเรื่องผมร่วงผมบางเป็นภาวะที่รักษาได้นะคะและยิ่งรักษาเร็วก็ยิ่งเห็นผลดีค่ะ
นะคะวันนี้เนี่ยเรียกว่าเคลียร์นะคะทุกข้อสงสัยเรื่องของผมร่วงผมบางเลยต้องขอขอบคุณด้วยนะคะดร.แพทย์หญิงพลินีรัตนสิริวิไลนะคะแพทย์ผิวหนังความงามผู้เชี่ยวชาญด้านผมร่วงและเวชศาสตร์ชะลอวัยจากโรงพยาบาลพญาไท1ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็คำแนะนำดีๆมากมายจากคุณหมอนะคะเรื่องของปัญหาผมร่วงผมบางถ้าคุณผู้ชมมีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสอบถามมาได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของรายการ อโรคา Life ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมตราเจนีฟู้ดให้ประโยชน์ต่อร่างกายให้เจนีฟู้ดค่ะวันนี้ลิซ่าและรายการ อโรคา life ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Voice TV สวัสดีค่ะ